เจาะลึกคอมเมนต์ สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ดราม่าอีกแล้ว ถ้า สปป.ลาวมีรถไฟดีๆ สักขบวน วงเล็บขนาดราง 1 เมตร ป่านนี้คนเวียงจันทน์นั่งรถไฟมาเที่ยวกรุงเทพได้สบายแล้ว เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจเฟซบุ๊กอาเซียนมองไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สปป.ลาวบอก อยากเชื่อมต่อทางรถไฟกับไทย อยากให้ไทยสร้างรถไฟความเร็วสูงมาถึงหนองคายไวๆ จะได้วิ่งเข้า สปป.ลาวได้เลย ด้วยราง 1.435 เมตร แต่เดี๋ยวนะ ประเทศมึงน่ะ มีรถไฟตั้งแต่ปี 2009 แล้ว ไม่ใช่เหรอ ปัจจุบันมีรถไฟจากหนองคายวิ่งข้ามแม่น้ำโขงไปถึงสถานีท่านาแล้ง ล่าสุดสร้างต่อขยายไปถึงสถานีคำสวาท เวียงจันทน์ ทำไมมึงน่ะไม่หารถไฟมาวิ่งเข้าไทยบ้างครับ มึงรออะไรอยู่ 14 ปีแล้ว พี่น้องเอ้ย ดูมาเลเซียเป็นตัวอย่าง ขนาดราง 1 เมตรเท่าของไทย ยังมีรถไฟวิ่งมาไทย วิ่งมาหาดใหญ่ รถไฟไทยน่ะวิ่งไปปาดังเบซาร์ บางขบวนบัตเตอร์เวิร์ธ วงเล็บรัฐปีนัง รถไฟไทยและมาเลเซียสามารถวิ่งเข้าไปสิงคโปร์ได้ รถไฟท่องเที่ยว Eastern and Oriental Express วิ่งจากสิงคโปร์ขึ้นมาถึงเชียงใหม่ได้ หนองคายได้ แต่ สปป.ลาวกลับไม่คิดหารถไฟวิ่งผ่านแดนมาหาคนอื่นบ้างเลย แล้วบ่นบอกไทยไม่ยอมเชื่อมต่อรถไฟกับลาว กูงง แล้วสถานีท่านาแล้งของประเทศมึงทุกวันนี้คืออะไร ก็มีเนะ วิ่งเข้ามาหนองคายได้นี่ แต่มึงน่ะไม่ยอมหารถไฟมาวิ่งเอง ทุกวันนี้ใช้รถไฟไทยวิ่งข้ามพรมแดนหนองคาย ท่านาแล้ง 100% ถ้า สปป.ลาวมีรถไฟดีๆ สักขบวน วงเล็บขนาดราง 1 เมตร ป่านนี้น่ะคนเวียงจันทน์นั่งรถไฟมาเที่ยวกรุงเทพได้สบายๆ แล้ว ประเทศไทยก็อยู่ตรงนี้ มีรถไฟวิ่งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แต่มึงน่ะเลือกที่จะไม่มาเองป่ะ เกาะเป็นปลิงเลย ประเทศนี้จะให้คนอื่นไปหาตลอด ทำไมต้องรอไทยสร้างรถไฟความเร็วไปถึงหนองคายครับ สร้างไปถึงก็เข้าลาวไม่ได้อยู่ดี ถึงแม้ขนาดรางจะมีขนาด 1.435 เมตรเท่ากัน แต่ทางรถไฟลาวนั้นไม่ได้สร้างมารองรับรถไฟความเร็วสูง และที่สำคัญ สปป.ลาวมีทางรถไฟทางเดียว ยังไงก็วิ่งไม่ได้จ้า ถ้ารถไฟความเร็วสูงวิ่งที่ลาว รถไฟทั้งสายทางต้องหยุดวิ่งทันทีทุกขบวน ห้ามมีใครวิ่งสวนหรือใช้รางร่วมทั้งนั้น you know โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับดราม่านี้ คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ชินกับการนอนรออ้าปากจากภาครัฐจนชิน ขนาดน้ำใช้ยังต้องมาชิดแม่น้ำโขงจนแทบจะยึดเป็นของตัวเอง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แล้วก็บอกเกลียดไทยด่าไทย แต่จะมาเกาะไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แอด เตรียมรับกระแสข่าว เดี๋ยวมีดราม่ามาอีก รถไฟลงทะเลเพิ่งจบไป ข่าวใหม่มาอีกแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขอบคุณรถไฟจีนในลาว ขอบคุณที่ลาวลงทุนยอมเป็นหนี้สร้างรถไฟเพื่อไทย จีน ส่งสินค้าสะดวกรวดเร็ว โดยที่ไทยนั้นไม่ต้องออกเงินสักบาท ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จริง ต้องขอบคุณนะคะ อย่าไปว่าเขา เราน่ะไม่ต้องไปลงทุนสักบาท ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยหยิบยื่นน้ำใจให้พวกเขามากเกินไปจนเคยตัว รอที่จะเป็นผู้รับตลอด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เหนื่อยกับประเทศข้างเคียงจริงๆ วงเล็บ ไม่นับเป็นเพื่อนบ้าน เพราะแว้งกัดตลอดเวลา แค่สองประเทศนี้ที่อยู่ฝั่งตะวันออกเท่านั้นนะคะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ พูดกับคนโง่ให้ตายน่ะ มันก็ไม่เข้าใจหรอก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้า ปีชงกัมพูชา 2023 แอดมินเพจอาเซียนมองไทย ได้รวบรวมความพังของกัมพูชาไว้ดังนี้ครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อมูลไว้ว่า แอดมินรวบรวมข้อมูลปีชงกัมพูชา 2023 โดยไม่เรียงตามลำดับ นึกอะไรออกเขียนตามนั้น 1. ไทยขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลก ตรวจสอบชิ้นส่วนฟันจากโครงกระดูกของมนุษย์ในเมืองโดยค่ากัมมันตรังสี สรุปได้ว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า 1,700 ปี ข้างบ้านถึงกับร้องระงม เพราะเขาใช้นครวัดด่าคนไทยมาตลอดหลายปีว่า กูเกิดก่อน คนไทยมาจากจีนตอนใต้ ไทยแลนด์ก๊อปปี้ เขมร บลาบลาบลา แต่เหตุการณ์นี้ การขึ้นทะเบียนเมืองศรีเทพเป็นมรดกโลกแล้วเหม็นดิ้น เกิดขึ้นเพียงระยะเวลาสั้นๆ เพราะมันตั้งตัวไม่ทัน บางคนน่ะก็ไม่รู้เมืองศรีเทพว่าอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำ จำนวนมากก็ยังบอกว่าไทยเฟกข้อมูลอยู่เลย แม้แต่คนไทยหลายคนก็ไม่เคยไปเมืองศรีเทพ ดังนั้น ถ้าคนกัมพูชาจะอ๊องก็ไม่แปลก 2. ข้อมูลขอแยกจากข้อ 1 หลังจากไทยขึ้นทะเบียนเมืองศรีเทพเป็นมรดกโลกในวันเดียวกัน ในวันที่กรรมการเคาะไม้กลางเวที ไม่รู้ว่ากรรมการน่ะคิดเข้าข้างไทยหรืออะไรอย่างไร จากตอนแรกที่เรานั้นยื่นแค่ชื่อสั้นๆว่า The Ancient Town of ศรีเทพ เมืองโบราณศรีเทพ ใช้ชื่อนี้มาตั้งหลายปี อยู่บนหน้าเว็บไซต์ แต่องค์การยูเนสโกกลับตัดสินใจเติม and its Associated ทวารวดี Monuments ลงไปด้วย เมืองโบราณศรีเทพที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจึงมีชื่อเต็มว่า The Ancient Town of ศรีเทพ and its Associated ทวารวดี Monuments แปลว่า เมืองโบราณศรีเทพและโบราณสถานสมัยทวารวดีที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญไปกว่านั้น สำคัญที่สุด องค์กรยูเนสโกนั้นยอมรับการมีอยู่ของจักรวรรดิทวารวดี โดยเขียนคำว่า ทวารวดี Empire ลงไปบนเว็บไซต์ยูเนสโกอยู่หลายประโยค อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ซึ่งเราไม่เคยเรียกตัวเองว่าจักรวรรดิเพราะมันสูงเกินเอื้อม ส่วนมากเราจะใช้คำว่ายุคทวารวดี สมัยทวารวดี แบบทวารวดี หรืออย่างมากเลยที่สุดก็คือคำว่า อาณาจักร นักวิชาการบ้านเราเองก็ยังเถียงกันในเรื่องแผ่นจารึกทวารวดีไม่จบไม่สิ้น ทีนี้น่ะ ข้างบ้านดิ้นหนักมากกว่าเดิมอีก อย่างไม่คาดคิดมาก่อน ด่าไทยลงโซเชียลอย่างหนัก บางคนน่ะถึงกับออกมาบอกว่าจะแบนยูเนสโก เพราะพื้นฐานเดิมตำราเรียนเขมรไม่ยอมรับการมีอยู่ของทวารวดี เขามั่นใจว่าประเทศไทยในอดีตคือจักรวรรดิเขมร แผนที่เขมรโบราณจะต้องมีประเทศไทย ระบายสีประเทศไทยลงไปเป็นแผนที่เขมร ไทยมาจากจีนตอนใต้ ประเทศไทยคือเขมรโบราณ คนไทยลงมาแย่งของพวกเราไปและอื่นๆ แต่กลับโดนยูเนสโกตบหน้าด้วยการยอมรับว่าทวารวดีมีอยู่จริง ส่วนนักวิชาการไทยสาวกเขมรก็เงิบไปตามๆกัน บางคนน่ะถึงต้องหนีไปทำข่าวรถไฟความเร็วสูงผ่ากลางอยุธยา อกอีแป้นจะแตกซะแล้ว ทั้งข้างบ้านและนักวิชาการสายลิเบอรัล 3. ประเพณีสงกรานต์ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม by ยูเนสโก ต่อจากเมืองโบราณศรีเทพเพียง 2 เดือน ข้อนี้ไม่ต้องถามว่าข้างบ้านดิ้นหนักมากไหม บอกเลยว่ายิ่งกว่าเมืองศรีเทพ 2 เท่า อินฟลูเขมรออกมาทำคลิปด่าไทยหนักมาก จนมีวลีจากหมอศัลยกรรมชาวกัมพูชาคนหนึ่งว่า สงกรานต์ขึ้นทะเบียนใช้คำว่า in Thailand ไม่ใช่ of Thailand ดังนั้น สงกรานต์จึงไม่ใช่ของไทย ฮ่าฮ่าฮ่า แต่มีคนไทยไปเถียงกลับว่า โบกตอบ้านมึงน่ะก็ใช้คำว่า in Cambodia ไม่ใช่ of นครวัดบ้านมึงก็ใช้คำว่า of มีอะไรของเขมรบ้างที่ใช้คำว่า of ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาน่ะ คนไทยก็ทยอยโดนเขมรบล็อกอย่างต่อเนื่อง อีกความพีคก็คือกัมพูชานั้นเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ชื่อสงกรานต์ตามไทย ปีนี้น่ะเป็นปีแรกจากเดิมใช้คำว่าโจลชนำทเมย แต่ความหน้าแตกแค่นั้นยังไม่พอ ไปเอาจารึกปลอมมาอ้างว่า ฉันใช้คำว่าสงกรานต์มาก่อน โดยไปเอาจารึกจากปราสาทหินมาวงให้คนไทยดูว่านี่ไง สังกรานติ แต่โดนคนไทยแฉกลับรอบสอง เพราะเป็นจารึกสังกรานติจากปราสาทสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ แล้วคนที่เอามาหลอกเขมรกันเองคือ หมอเซม เจ้าเก่าเจ้าเดิม ผู้ติดตามกว่า 1 ล้าน ฮ่าฮ่าฮ่า 4. นางงามกัมพูชาตกรอบทุกเวที ยกเว้นเวทีที่ตัวเองเป็นเจ้าของและเป็นเจ้าภาพไปในตัว คือเวทีอบต. Miss Planet International 2023 ที่นางงามกัมพูชาเข้ารอบ เป็นเวทีเดียวจริงๆ ที่ประกวดกันมาทั้งโลกน่ะ แล้วเข้ารอบ แฟนนางงามกัมพูชาดีใจกันมาก แต่พอถามถึงเวทีอื่นว่าตกรอบแล้วโกรธมาก 5. ขอแยกออกมาจากข้อ 4 เพราะไทยแลนด์ได้มงกุฎหลายเวที ได้บ่อยจนนับนิ้วไม่ไหวแล้วว่าได้มงกุฎกี่เวทีแล้ววะ ฮ่าฮ่าฮ่า คนไทยดีใจแต่ข้างบ้านน่ะดิ้นหนักไม่ไหว งงมาก และที่สำคัญ Miss Planet International 2023 ไทยแลนด์มงคาบ้านกัมพูชา คนธรรมดาคงไม่คิดอะไร แต่แอดมินเพจนางงามกัมพูชานั้น วงเล็บ แก๊งกะเทยลูกเจี๊ยบ แทบจะปิดเพจหนี เพราะหลายเพจเป็นศัตรูกับแอดมิน แอดมินเข้าไปส่องเพจมันคือมีแต่โพสต์น้อยใจ บางเพจที่เคยปากแซบถึงกับหยุดอัปเดตเพจไปเลยหลายวัน นี่แหละเนาะ ความเครียดของคนทำเพจนางงามที่ตกรอบทุกเวที ไทยมงคาบ้านกัมพูชา ฮ่าฮ่าฮ่า 6. ขอแยกออกมาอีกข้อ ขอจัดอีนี่โดยเฉพาะเพจ Miss Universe Cambodia มันบล็อกแอดมินและเคยด่าเสี้ยมคนไทยอยู่หลายครั้ง แอดมินน่ะยังไม่รู้ว่ามันคือใคร ทำไมผู้ใหญ่ถึงกล้าจ้างมันมาทำเพจ ไม่เคยรู้จักกันแต่มาบล็อกเฉย คนไทยน่ะจำนวนมากก็เพจ Miss Universe Cambodia ไล่บล็อก หลายคนน่ะไม่เคยเข้าไปด่าเลยด้วยซ้ำ ทั้งที่ปีนี้ได้ ND คนใหม่ คือเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้ว แต่มันสร้างเพจมาบล็อกแอดมินก่อนเลย แอดมินก็ไม่เคยเอาร่างแอดมินไปป่วนเลยสักครั้ง แค่กดแชร์คือบล็อก หลังจากนั้นน่ะแอดมินก็ตามแฉนางงามมันอย่างหนัก มันก็พยายามให้นางงามมัน Miss Universe Cambodia ใส่ชุดไทยมาเยาะเย้ย ยิ่งโดนด่าน่ะยิ่งใส่ อีนี่นะประหลาดคนมาก หาชุดไทยมาใส่อยู่หลายชุด แอดมินก็สู้ แท็กคุณแอนจักรพงษ์ไปเลยทุกโพสต์ มันยังหน้าด้านบอกไม่กลัว กรรมการมีหลายคน ไม่แคร์คนไทย เวทีของอเมริกา อ้าว เขาคงมั่นใจมากว่านางงามตัวเองน่ะจะเข้ารอบเพจ ทีมแคนโบเดีย พาแกรนถึงขั้นใช้คำว่า เปิดประตูแคนโบเดีย เพราะนางงามพูดภาษาอังกฤษได้ สวยที่สุดที่ส่งมาก และเป็นทีมใหม่ ไม่ใช่ทีมเก่าที่เป็นนอมินีชาวฟิลิปปินส์ทำมา 5 ปี แต่สุดท้ายน่ะนางงามตัวเองตกรอบแหมเปิดศึกกับกูมานาน แพ้ได้ไงงงมาก หรือเป็นเพราะอิทธิพล แท็กคุณแอนจักรพงษ์สังเกตว่าทุกครั้งที่แท็กคุณแอน มันจะลบหนีไวมาก ฮ่าฮ่าฮ่า 7. ไทยทวงคืนโกลเด้นบอยชนะ จากพิพิธภัณฑ์ของเอกชนแห่งหนึ่ง ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าเขมรน่ะโกรธมาก เพราะทางกัมพูชานั้นก็ทวงโกลเด้นบอยสู้กับไทยอยู่เหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่าข้อนี้น่ะไม่ต้องเล่าเยอะ เพราะตอนนี้เองก็ยังดราม่าไม่จบ คือจะเอาให้ได้ ยังเห็นคนกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์และโพสต์ทวงคืน บางคนตัดพ้อเพราะไทยน่ะรวยกว่า จึงสู้คดีไหว ฮะ เถียงไม่ได้ เรื่องไหนน่ะจะอ้างเงินตลอด ชุดไทยทำสวยกว่า ก็บอกเพราะคนไทยน่ะมีเงินทำชุด อ้าว แล้วตัวเองน่ะเคยมีชุดสวยๆแบบนี้ใส่ด้วยเหรอ ในเมื่อตัวเองน่ะไม่เคยรวย 8. มีคนกัมพูชาเข้าไปรำในพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศ แต่ไม่มีใครสนใจ แถมโดนเจ้าหน้าที่เข้ามาไล่ออกไป เดชะบุญให้เพื่อนไปยืนถ่ายคลิปตอนตัวเองรำ แต่กลับมีซีนเจ้าหน้าที่ไล่ อายทั้งประเทศเลยตอนนี้น่ะ ซึ่งที่ไปยืนรำก็เพื่อปลุกกระแสทวงคืนสมบัติของเขมรจากต่างประเทศกลับบ้านนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า 9. ย้อนกลับไปที่ซีเกมส์ 2023 จัดงานห่วยมาก พังมาก เช่น พิธีมอบเหรียญรางวัลแต่เปิดไฟหน้ารถกระบะฉายมา เพราะในงานนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ โดนคนอินโดด่าทั้งประเทศ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่แค่นี้นะ ยังมีปัญหากับอินโดนีเซียอยู่หลายครั้ง ทั้งธงชาติกลับหัว ชักธงชาติขึ้นเสาเอียง และอีกนับไม่ถ้วน เหนื่อยที่จะจำ ฮ่าฮ่าฮ่า 10 ล่าสุดเว็บไซต์ยูเนสโกสาขามรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม หรือ ICH เอารายชื่อขนมจีนกัมพูชา นมบันจ๊อก ออกจากบัญชีรายชื่อเบื้องต้นหรือ Tentative List หลังจากที่ยื่นไปให้ยูเนสโกพิจารณา 3 ปีแล้วไม่สำเร็จ ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2023 แต่กลับปิดข่าวเงียบมาก ไม่เคยออกมาออกข่าวช่องไหนในกัมพูชาเลย คนกัมพูชาน่ะก็ยังไม่รู้ แต่ในช่วงเวลาเดียวกัน ช่วงต้นปี รายชื่อหลุด สื่อกัมพูชาเอาข่าวมวยกุนขแมร์ในกีฬาซีเกม 2023 มาเล่นแทน คงใช้เรื่องมาปิดข่าว ความอายที่รายชื่อขนมจีนหลุดแหละ หลายเดือนต่อมากัมพูชานั้นยื่นผ้ากรามา หรือผ้าขาวม้าเข้าไปแทน แก้เก้อที่ขนมจีนบันจ๊อกหลุดออกจากยูเนสโก ฮ่าฮ่าฮ่า ปลอพักก่อน เดี๋ยวนึกอะไรออกจะมาอัปเดตอิอิ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับดราม่าเขมรและไทยในช่วงปี 2023 นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ